ผมฝากรองเท้าไว้ที่นี่เมื่อกี้ นี่กระเป๋ากล้องอะไรต่างๆอยู่นี่หมด ใส่ห้าไม่เป็น
ที่สาม
ไปถึงมาทำไรนักเรือ ฮะ
มาว่ายน้ำเลย
มาทำไรนักเรือน้ำไม่ได้ว่ายหรอไม่มีเทือก
กู้ภัย ทางบ้าน
น้องยูมิโกะหาเก่งยังครับ โอ้คุณพานุมาตรก็มาครับ
ไม่ได้ที่เราห้ามไม่เป็นด้วยไม่ใจบุญเด็กๆแต่บุญเด็กๆกันได้
ผสมเกลือ
ผสมเกลือ
มาถึงน้ำเลยเข่งไปเลย
อะไร
ไปถังดู
ได้เยอะไหม
นี่มาจากไหนคะ
ยังมืดอยู่เลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหัวหินครับหมู่ที่1ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล น้ำก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆดวงจันทร์ก็ยังมีแสงอยู่นะครับ หอบดีแลมได้มาก ถึงฤดูปุ๊บผมก็พยายามสรรหาคอนเทนต์ที่มันอยู่ใกล้ๆกับตัวเรา เดินมันเรียกว่าอะไรแต่มันตกเถือก <laughs> มันตกเถือกก็ได้ว่ะ ปบเร็ว เจอรูแล้วครับ นี่เรียบร้อย มีตัวเล็กสำหรับวันนี้เนาะ คุมเลยคุมเลย ครับวันนี้ก็พาทุกคนมาที่ หมู่ที่1บ้านหัวหิน นะครับ
ไม่ได้ที่เราห้ามไม่เป็นด้วยไม่ใจบุญเด็กๆแต่บุญเด็กๆกันได้
เด็กๆเก่งเนาะ
เด็กเองเรามา แรงมากวันนั้นเนาะ
ไม่เราเพิ่งลง
นั่นเลยแล้วก็มามั่งบ้านเราตาหนู ก็ในช่วงเดือนธันวาปลายธันวามกรานะครับก็จะเป็นช่วง การ เข้าฤดูหอยหลอดของที่นี่นะครับพี่น้อง ชาวหมู่ที่1บ้านหัวหิน บ้านท่าชะมวงตรงนี้เขาก็จะมาหาหอยกันนะครับ จะพาไปดูภาพสวยๆนะครับเขาก็หาหอยกันเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับเมื่อใดที่ถึงปลายเดือนธันวา ถึงมกราจนไปถึงกุมภามีนาครับก็จะเป็นหน้าของหอยหลอดนะครับคนที่นี่ก็จะนิยมมา หาหอยกันในช่วงเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเรื่อยๆนะครับ โอ้ได้เยอะพอสมควร เพราะเขาเพิ่งเริ่มหาไม่นาน จัดไปจัดไป อย่าเล่นเควกเลย <laughs> ภาษาบ้านเราไม่ได้ทำปือ นี่ดึงออกแล้วครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ที่เด่นโชว์ที่เด่นเดี๋ยว มันก็มีดื้อบ้างครับเป็นธรรมดาครั้งนี้น่าจะได้แล้วครับ
Alamak,
ดึงขึ้นมา
tak no.
โอ้ยตัวเล็กก็มีไซส์แตกต่างกันออกไปครับ อันนี้ไซส์ใหญ่หน่อย เขาใช้ปูนเนี่ยเนาะเวลามา
อ้วนผสมเกลือ
ผสมเกลือ ทำไมถึงต้องใส่เกลือ เพราะว่าให้มันเข้มให้มันร้อนแล้วก็มัน
มันขึ้นมา
อยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันจำเป็นต้องขึ้นมา ไม่ขึ้นนะขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น บางตัวก็ดื้อผมก็ยอดเป็นเนี่ยแต่ผมไม่ว่างในยอดบ้าเก็บรูป ซ้ำต้องมีซ้ำนะครับต้องมีซ้ำไม่ซ้ำไม่ตาย นี่ครับ ต้องเบาๆนะครับสะกิดเบาๆสะกิดเบาๆพอมันจะร้อนมันก็จะขยับขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ขึ้นมานั้นขึ้นมานั้น ถ้ามันช้าก็ต้องเอามือล้วงแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ นี่เรียบร้อย ทำบาดบาว่า เนี่ยกลัวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวกลอง ขึ้นดอย อะไร <laughs> ดอยนั้น มายักษ์อะไรอ่ะ เทมนัดเร ให้ถือเอาไหม ดื้อจังมาแล้วมาแล้วมันสวยจังตัวนี้ ตัวนี้ไม่ดื้อแต่ไรเนาะน้องง่ายมือไอ้เล่มั้งเลย ง่ายมือให้ดู แบบนั้นนะนี่ครับสวยครับขนาดกำลังดีนะฮะ ได้เยอะไหม ไม่ติดกลัวอะไรแล้วก็ท้ายรอยเรือเลยรอยเรือพาไปเลย น้อยเลยดิ โอ้โหเสียนกันนัก
เปลี่ยน
บันนี้มันซาอะไรขึ้นแค่ได้เนาะ
จ้ะ
คือว่าไม่นั่นเร่งแล้ววะ
น้ำมันเร็วแรงเลยกว่าน้ำมันเร็ว
อ๋อเรียกว่าน้ำเร็วแต่ว่าเห็นว่าเขาได้มากันไหมเลยว่ะ
ก็ได้ก็ประมาณแต่ว่ามันยก
อืม
เขาร่วมกันเลยคือที่ได้มา
อ๋อครับครับ
คาดมาเลย
นั่นนะ เนี่ยพอมันร้อนปูนะครับปากมันก็ จะขาดแต่ตัวไม่ยอมขึ้น มันดื้อ ไม่ขึ้นจริงๆนะตอนนี้เนาะ ต้องล้วง ไอ้หี่มาแล้วมาจนได้ครับ โอ้โห ซาเล่ส่ง เห็นกลมไม่หยุด
แต่ไม่เห็น มันไม่อยู่ แต่ไม่เห็นว่ะขี้มันอย่าง
ยังขี้เหลืองๆครับขี้เหลืองๆแล้ว
ตั้งปูนกับ ไม่ต้องโยน
บางตัวมันก็ไม่เท้าบางตัวมันก็ดื้อบางตัวมันก็ย้อนง่าย นี่ครับน้องยูมิโกะหาเก่งยังครับ อยู่มันญี่ปุ่น โอ้เก่งบ่นี่ ไม่ธรรมดา ย่อนไม่หยุด จัดเป็นน้องยูมิโกะ สะกิดสะกิดเบาๆครับ ได้แล้วใช่ไหม
ก็ตัดเต็ด
เท่าเต็ด ผมมั่งไม้เขาลุยอะไรวะ น้อยเลยดิ โอ้ก็ลุยเลย
มาเอนู่นนู่น
ช่างมันไปถ่ายจ้าพันก่อน เจอแล้วครับ เย่เย่เย่ก็เป็นอย่างนี้ ไม่เย่ไหม โอ้ไม่ธรรมดา ไม่ล่ำใช้ได้ น้องอายาเอฮาเกต ได้แล้วครับเห็นไหมครับ สุดยอดครับคนนี้ เจอหลายแล้วไหม ไม่ใจลามา รู้แล้วนอเลย ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เพราะว่าเขาได้กัน สังเกตง่ายๆก็คือเวลา คนก้มเยอะๆแสดงว่าเจอหอย ก้มหรือนั่งก็ได้นะครับแต่ถ้ายืนนี่แสดงว่าไม่ได้ สังเกตง่ายๆ เป็นวิถีพื้นบ้านของคนที่นี่นะครับของคนที่ บ้านหัวหินหมู่ที่1นะครับวันนี้ก็พาทุกคนมาดู การหาหอยบรรยากาศการหาหอยนะครับอาจจะไม่เจาะลึกมาก ให้ดูบรรยากาศ สวยมากครับ
เมื่อวันซืนได้28ตัวก็ มาถึงน้ำเลยแข้งไปเลย ไม่มาจากไหนคะ
มาจากนี่เลยแถวๆนี้
เดี๋ยวละงูเหรอ
ห้ามไม่เป็น
ใส่ห้าไม่เป็น
พี่สาว
ไปถึงมาทำไรนักเรือ ฮะ
มาว่ายน้ำเลย
มาทำไรนักเรือน้ำไม่ได้ว่ายหรอไม่มีเตือ มาทำไร
มาว่ายน้ำ
เลยว่ายน้ำเดี๋ยวน้อยไม่มีน้ำ
มาโอ้ย
มาโอ้ยดี
คนนี้เซียนครับคนนี้ พี่เยศ โอ้คุณพานุมาตรก็มาครับ ได้มา โอ้สุดยอดจริง สุดยอดจริงพานุมาตรโอ้ไม่ธรรมดาจริง พอน้ำขึ้นผู้คนก็ทยอยกลับเพราะว่าปัญหาหาไม่ได้เลยนะ ใช้เวลาในการหาประมาณ2 ชั่วโมง ส่วนใหญ่ก็เท่าที่ผมสอบถามมาก็คือ เขาจะหาไปขาย นะครับไม่ค่อยกิน จะไม่ อะไรมากมายสำหรับ EP นี้นะครับก็คืออยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศสวยๆ นะครับซึ่งหอยหลอดทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว นะครับผม อย่าลืมฝากช่อง ดีเจ ตะวัน Official ด้วยนะครับมีสาระดีๆมาฝากกันอยู่เป็นประจำ ครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยแล้วขอบคุณทุกคนมากนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผมฝากรองเท้าไว้ที่นี่เมื่อกี้ นี่กระเป๋ากล้องอะไรต่างๆอยู่นี่หมด ได้ยืดได้แค่เต็มที่มา เก่งมากาลูป่าเกียงกัน
ไปถ่าย ทางว่า